อาชีพคือ
อาชีพคือ
แจกไพ่
พนักงานค่ะ
จริงเหรอ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฟิว
กาฟิลรู้จักการ์ฟิลปะ กินน้ำอะไรบู
เผือกครับ
เสือกด่าพี่ปะเนี่ย
ไม่ได้ด่าครับ
ฮะ
ไม่ได้ด่าครับ
ก็พี่ถามว่ากินน้ำอะไร
เผือกครับ
อะ
ผมไม่ได้ด่าครับ
หลังจากที่เรามีโอกาสได้มาที่สระแก้วทั้งอรัญญประเทศทั้งตัวอำเภอสระแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์คราวนี้ครับเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอวังน้ำเย็นครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เป็นเมืองผ่านนะครับมีประชากรอยู่ประมาณสัก 60,000 70,000 คนด้วยกันนะครับเรามาดูกันว่าเริ่มต้นปีนี้ความสุขของผู้คนที่วังน้ำเย็นจะเป็นอย่างไรติดตามพิธีในยินดีที่ได้รู้จักในสัปดาห์นี้ครับ พี่เป็นคนเทศบาลพอดีถามหน่อยทำไมที่นี่เรียกว่าวังน้ำเย็น
แต่เดิมๆอ่ะอยู่มันจะมีตรงตลาดมันจะมีคลองพาดผ่านแต่ดั้งเดิมที่ทางสี่เลนยังไม่สร้างเนาะเขาเป็นวังใหญ่ๆแล้วก็
วังคืออะไร
เป็นวังน้ำเป็นคลองน้ำมาน้ำมันเย็นเขาเรียกวังน้ำเย็นแต่ดั้งแต่เดิมในที่ไปที่มา
อ๋อนั่นคือที่มา
ใช่
และพี่น่าจะทำหน้าที่ในการบรรเทาสาธารณภัยใช่ไหมครับ
ใช่ผมหัวหน้าฝ่ายปกครอง
หัวหน้าฝ่ายปกครองพอดีเลยนี่เพราะตรงนี้มีรถดับเพลิงพี่ทุกวันนี้ไปเอาน้ำจากตรงนั้นมาใช้ป่ะครับ
ไม่ครับทุกวันนี้มาจากเขื่อนพระสะทึงดึงมาใช้อยู่นี่เลย
เขื่อนอะไรนะ
เขื่อนวังพระสะทึง
พระสะทึง
คลองพระสะทึงคลองพระสะทึง
คลองพระสะทึงแล้วพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
วิโรจน์ครับผมเขาก็เรียกโลดเขาก็เรียกโลด
ชื่อเล่น พี่โรจน์
นะครับ
ทำหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองความสุขของการได้ทำอาชีพนี้คืออะไรครับ
คือการได้ช่วยเหลือชาวบ้านคือเขามีปัญหาเนาะคือหน้าที่ของหน่วยงานราชการอยู่แล้วถ้าเราแก้ปัญหาให้เขาเขามีความสุขเราก็มีความสุข
แล้วความทุกข์ล่ะครับ
ไม่ค่อยมีนะ
แสดงอย่างนี้พี่ก็มีความสุขทุกวันได้ช่วยทุกวันเลยไหมครับ
ก็บ่อยนะบ่อยก็
มีเหตุให้ช่วยทุกวัน
ใช่ครับ อย่างเบาๆเลยคือช่วงนี้เริ่มแรงแล้วน้ำขาดในบางหมู่บ้านแล้วก็ไปส่งน้ำประปาไปส่งตามบ้าน
เอาน้ำประปาไปส่งตามบ้าน
ฟรีด้วย
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่ ขอให้ชาวบ้านมีความสุขแล้วก็สุขแค่นั้นเอง
ผมชื่อเปอร์นะครับ
ครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่โรจน์
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับพี่ครับ
ไม่ไปโรงเรียนหรอครับ ชั้นอะไรแล้วครับ
อยู่ม.1
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนกศน.ครับ
แม่ไม่มีตังค์
คุณแม่ไม่มีตังค์ แล้วเราอยากเรียนไหม หรือชอบแบบนี้อยู่แล้ว ชอบแบบนี้
ไม่เรียนอยู่บ้างไปบ้างไม่ไปบ้าง
ชื่ออะไรครับเนี่ย
รักอยู่
กาฟิล กาฟิลรู้จักการ์ฟิลปะ การ์ฟิลมันคือแมวตัวสีส้มๆอ่ะ ไม่รู้จักจริงอ่ะ การ์ฟิล search ใน Google ดิ
เจอแบบเนี้ย
ใช่เนี่ยการ์ฟิล น่ารักไหม ไม่น่ารักเหรอ ชื่อการ์ฟิลมาจากตัวนี้แหละ โอเคไหม โอเคนะ แล้วเรียนกศน.มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะเรียนเมื่อวานนี้
เพิ่งเริ่มเรียนเมื่อวาน นี่แม่ปะเนี่ย ใช่ไหมแม่มาเร็วแม่ กาฟิลไม่รู้จักกาฟิลได้ไงเดี๋ยวเปิดให้แม่ดูใช่เปล่า
เทปเป็นแมวค่ะ
ที่มาคือตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณแม่มีลูกคนเดียว
มี2คนค่ะ คนเล็กเรียนอยู่ป.4 ค่ะ
งั้นขออนุญาตถามคุณแม่1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลอดทั้งปี รายได้เป็นไงบ้างครับ
โอ้แย่มาก นี่เปลี่ยนมา3อย่างแล้ว
เปลี่ยนมา3 อาชีพแล้วเหรอ
ตั้งแต่โควิดมาแรกๆเลยขายน้ำเต้าหู้ แต่พอโควิดมาเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นก็ไม่ไหว ต้นทุนก็หนักของมันแพงขึ้น มาอย่างที่2ขายขนมหวาน น้ำตาลก็แพงกะทิก็แพงสู้ไม่ไหว ถ้าเราจะขายแพงคนเขาก็ไม่มีเงินจะซื้อ นี่เลยมาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
แล้วขายได้ไหม
นี่ก็พอได้เรื่อยๆทั้งวันนะคะ เพราะคนผ่านไปผ่านมาก็มีลูกค้าประจำมั่งอะไรมั่ง
กำลังคุยกับกาฟิลบอกทำไมไม่ไปโรงเรียนกาฟิลบอกอ๋อผมเรียนกศน.ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้กำลังคุยต่อว่าแล้วเรียนมานานยังกาฟิลบอกเพิ่งเรียนเมื่อวานนะครับ
<chuckles> เพราะว่าเพิ่งเปิดเทอมเมื่อวานนี้
แล้วอยากเรียนถึงชั้นอะไร
ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆมหาลัยเลยไหม เอามหาลัยเลยนะ สัญญากันก่อน เอาปริญญาเอกเลยได้ไหม ไม่เอา เอาปริญญาโทอะ ได้นะปริญญาโทโอเค
เขาเป็นคนชอบเรียนแต่ไม่ชอบไปโรงเรียน เกรดเฉลี่ยของเขาอะ 3.8 3.9 ตลอด
โอ้เหรอ เรียนเก่งอ่ะ
ค่ะช่วงที่เขาเรียนอยู่เนี่ย เวลาเรียนอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะไปหรอก อาทิตย์หนึ่งอะ2วันหรือ3วันอย่างเงี้ยจะไป ก็เลยว่าถ้าไม่อยากไปก็เอาผลเกรดเฉลี่ยมาคุยกัน เขาก็ 3.8 3.9 เออก็แล้วแต่เลย
ทำไมเก่งอ่ะ แล้วไม่เรียนแล้วรู้เรื่องได้ไง
หนูก็ไปบ้างครูเขาจะบอกเองว่าจะวันนี้ต้องไปวันนี้หรือไม่ต้องไปอะไร เขาจะบอกมาเอง
บอกแบบนี้ได้ด้วย แปลว่าแสดงว่าเราต้องบอกคุณครูเปล่าว่าเราต้องช่วยคุณแม่ขายของ
อ๋อ คุณครูเขาก็รู้
อ๋อ ทำงานช่วยคุณแม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เขาช่วยมาตลอดค่ะ
เออ
แต่ก่อนนี้จะอยู่ในไร่กรีดยางเขาจะคอยช่วยเก็บขี้ยางมั่งหย่อนน้ำกรดมั่งพอพักหลังๆมาก็ช่วยขายของก็เขาก็ทำทุกอย่างแม่ทำทุกอย่างเขาก็ช่วยทุกอย่าง
การ์ฟิลด์ พี่ชื่อพี่เปอร์นะครับ ถามสองคำถามได้ไหม ความสุขของการ์ฟิลด์ทุกวันนี้คืออะไรครับ
หมดทุกอย่างเลย
ทุกๆอย่าง คือความสุขของการ์ฟิลด์ ทุกอย่างเลยเหรอ ขายของ ก็มีความสุข เรียนหนังสือ ก็มีความสุขความทุกข์มีไหมครับ ไม่มีเลย จริงป่ะ โอ้โห ไม่เคยอยากได้เลยเลย
ก็อยากได้
อยากได้เลย ฮะ
อยากได้โทรศัพท์จะได้คุยกับครูได้
แล้วนี้คุยไม่ได้เหรอ
ถ้าคุยได้แต่นะมันวันเดียวแม่ใช้งานมั่ง
อ๋อแม่ใช้งาน
เพราะว่าบางทีไม่ไปเรียนคุณครูก็จะสั่งงานทางไลน์ สั่งแล้วก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งทางไลน์ครูเขาอยากให้เป็นของของเด็กเองไม่อยากให้เป็นของแม่
แล้วร้านโทรศัพท์อยู่ที่ไหนอะ พาไปได้ไหม ไปเลยปะ พาไป พาพี่ไปนะ สวัสดีครับ
ตัวเนี้ยมันจะออกมาก่อนแล้วตัวเนี้ยมันออกมาทีหลัง
เอาอันนี้เลยฮะ กาฟิลคิดว่าพี่ซื้อให้ทำไมครับ
เขาก็สงสารเงินแม่ไม่มีตังค์แล้วซื้อให้ไม่ได้อะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่มันมีเรื่องอื่นอีกคิดว่าเพราะอะไร
ไม่รู้
เพราะว่า กาฟิลบอกพี่เปอร์ว่าทำไมถึงอยากได้โทรศัพท์เนี่ย ตอนแรกพี่ก็นึกว่ากาฟิลบอกว่าจะเอาไปเล่นเกม แต่กาฟิลบอกพี่ว่าเพราะว่า จะได้คุยกับครูได้
อยากได้โทรศัพท์จะได้คุยกับครูได้
มันเป็นความตั้งใจอันดีของกาฟิลที่มีอยู่เนี่ยพี่ก็เลยสนับสนุน เพราะฉะนั้นน่ะรักษาไว้นะลูก รู้ป่ะ ตั้งใจเรียนเนี่ย
อาจ๋านี่
คุณพี่เขาไม่ละลูก
ไปแล้วนะ เจอกัน บ๊ายบาย แม่สวัสดีครับส่งผลการเรียนมาให้ดูด้วยนะโอเคป่ะ อร่อยใช่ไหมครับร้านนี้ เห็นคนกินเยอะ ไหนอะลุงสิทธิ์ลุงสิทธิ์อะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอเดินเข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับ
ทำไมถึงมาขายสเต็กครับ
ต้องถามแฟนนะว่า
เออ โอ้มีกะเพราด้วย โอ้โห มีสปาเกตตี้ มีหลายอย่าง เดี๋ยวมาคุยต่อ สั่งอาหารก่อน ขอนั่งด้วยนะ
ได้ค่ะ
กินร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
กินมาตั้งแต่อยู่มัธยม
กินมาตั้งแต่มัธยม
ใช่ตอนนี้ปี 3
ปี 3
ใช่ค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่ม.บูรพาค่ะ
ม.บูก็คือชลบุรีอะดิ
ใช่
เฮ้ย
อันนี้ปิดเทอม
อ๋อปิดเทอม
ก็เลยแวะมากินก็คือทุกครั้งที่กลับบ้านก็ต้องมาแวะมากินอะไร
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
บีม กับ
ไม่
ไมค์คนวังน้ำเย็นทั้งคู่
ใช่
หนูเรียนอะไรเนี่ย
หนูเรียนโลจิสติกส์
หนูไปเรียนโลจิสติก
ใช่
แล้วไมค์อะ
หนูเรียนภูมิศาสตร์
ที่ม.บูเหมือนกัน นี่วันนี้เพิ่งกลับบ้านวันนี้เลยเหรอ
กลับมันสักพักแล้วค่ะปิดเทอม
แล้วก็แวะมานัดทานข้าวกัน
ใช่กลุ่มเดียวกัน
ขออนุญาตทานไปด้วยนะ
ได้
ทีโบนวงดนตรีเหรอเลเก้ ชึกชึกชึก โอเค รู้จักทีโบนไหม
กระดูก
วงในวงอะ รู้จักปะเลเก้อะ
น่าจะเกิดไม่ทัน
<laughs> เกาหัวเลย โลจิสติกนี่มันเรียนเกี่ยวกับอะไร เรื่องบริหารจัดการเวลาบริหารจัดการเชื้อเพลิงน้ำมันอะไรเงี้ยเหรอ
มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจัดการห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะ
ห่วงโซ่อะไรนะ
ห่วงโซ่อุปทาน
อุปทาน
ใช่เคยได้ยิน supply chain อะไรเงี้ย
Supply chain อ๋อเขาเรียกห่วงโซ่อุปทานโอเค
ใช่ ก็คือแบบตั้งแต่
มันแปลเป็นภาษาไทยมันตลกเนาะ
มัน <laughs> ตั้งแต่แบบจัดซื้อจัดหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบกับซัพพลายเออร์นู่นนี่นั่นการขนส่งก็ใช่เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่างได้ไหมเพลินพี่สงสัยพอดีวิธีการทำปั๊มน้ำมันอ่ะเขาคิดยังไงว่า ตรงไหนคือมันเป็นจุดที่มีปั๊มน้ำมัน
ที่หนูรู้นะก็คือแบบก่อนที่เขาจะตั้งปั๊มเขาจะสำรวจก่อนว่าตรงนั้นมันมี ความต้องการอยู่ป่ะแบบว่ารถมันผ่านแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะสำรวจตรงนั้นแต่ว่าจุดประสงค์หลักของปั๊มน้ำมันเงี้ย มันไม่ได้แบบแค่เติมน้ำมันอ่ะ ส่วนใหญ่คนที่มาเขาก็จะแบบแวะพักรถหรืออะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบถ้าปั๊มไหนที่เขามีแบบ service อื่นที่มันไม่ใช่แค่เติมน้ำมันหรือว่ามันมีแบบสถานที่ที่แบบว่าให้คนแบบใช้ชีวิตใช้ชีวิตณเวลาหนึ่งตรงนั้นได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบได้กำไรตรงนั้น
เยี่ยม
ประมาณนี้
เก่งนะเนี่ยเกรดเท่าไหร่
3.86
3.86 ว่าแล้วเรียนเก่ง
ถูกคนแน่ค่ะ
เนอะ บินฉลาดอ่ะ อาไม้ละไม้ละ ทำไมเรียนภูมิศาสตร์อ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจะเรียนนะคะความจริงแล้วตอนแรกอยากเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เออ
แต่ว่ายื่นไปแล้วมันแบบ มันไม่ติดก็เลยแบบเห็นว่ามันมีอันเนี้ยอยู่ในแบบที่เราต้องเลือกก็เลย ลองเลือกดู <laughs> แล้วก็ติด
แล้วเรียนไปชอบไหม
ถือว่าไปได้อยู่ค่ะ
ความสุขของพี่ไมค์คืออะไรครับ
คือตอนที่ เรามีเงิน <laughs> เรามีเงินมากพอที่จะซื้อ ของต่างๆที่เราอยากได้ได้
เงินเหล่านั้นก็ต้องเป็นเงินที่ได้มาจากพ่อแม่สิ
จากเราเลยค่ะเราแบบ ต้องหามัน
หนูหาได้ ทำอะไรครับ
ขายของออนไลน์
ขายของอะไรขายอะไรครับ
ทั่วไปแบบ ของน่ารักน่ารักพวกสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเครื่องประดับ พอเราหาเงินได้แล้วเราก็แบบเอาเงินนั้นไปซื้อของที่เราอยากได้หนูรู้สึกว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าไม่ต้องขอแม่ เพราะว่าบ้านหนูเป็นแบบ ทำไร่อย่างเงี้ยค่ะก็แบบอาจจะรายได้ไม่ค่อยเยอะไม่ต้องลำบากเงินในกระเป๋าเขา พอแบบใช้เองแล้วมีความสุข ก็แบบพอเริ่มมีเยอะก็ซื้อ คืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออดี
ก็แค่นี้ก็ความสุขแล้วค่ะแค่มีเงิน
ความทุกข์ล่ะ
น่าจะต้องตื่นเช้า ไปเรียนอย่างเงี้ย
เพราะว่านอนดึกอะดิ
ไม่ดึกมากค่ะ ช่วง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วตื่นกี่โมงครับ
ไม่ตายตัวแล้วแต่ว่าจะ ตื่น6 โมงเพราะว่าหอหนูอยู่ค่อนข้างไกลเวลาเดินทางก็ประมาณแบบ20 นาที
อุ้ย
หนูอยู่หอนอกค่ะ
โอ้โห 20 นาทีเลยเหรอ
หอนอกที่แบบ คนเขาก็กำลังไปทำงานกันก็เลยต้องเผื่อเวลาไว้
ไม่ชอบตื่นเช้า พี่บีม ความสุขพี่บีมคืออะไรครับ
รู้สึกว่า แค่กลับบ้านก็เหมือนได้ชาร์จแบตแล้ว แบบมีความสุขมากคือแบบเมื่อก่อนเนี้ยก็คือไม่ได้รู้สึกว่าจะแบบอะไรขนาดนั้นแบบอยากเรียนไกลๆบ้านด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบเราไปเรียนจริงอ่ะมันรู้สึกเหงามันเหงามากเลยแบบอยู่หอคนเดียวหรืออะไรเงี้ยแบบเวลากลับบ้านทีก็เลยรู้สึกว่าแค่อยู่กับพ่อแม่อยู่กับน้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบแค่ได้คุยได้กินข้าวแบบพร้อมกันอ่ะมันก็มีความสุขแล้ว
ความทุกข์ล่ะ
ความทุกข์ก็คือ เวลาเห็นพ่อแบบไม่สบายเนี่ยพ่อหนูป่วยเป็นโรคไตค่ะไตวายอะไรเงี้ยแล้วก็
ต้องฟอกไตไหม
ล้างไตอยู่บ้านก็จะแบบแบบกังวลกับเขาเป็นห่วงเขาอะไรเงี้ย ก็จะกลับบ้านบ่อยถ้าสมมติว่ามีเวลากลับก็คือจะกลับอะไรเงี้ย
ดีครับ พี่ชื่อพี่เปิดนะครับ น้องไมค์แล้วก็น้องบีม ยินดีที่ได้รู้จักนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หายยุ่งหรือยัง
หายยุ่งแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ว่างแล้วใกล้จะปิดร้านแล้วค่ะ
โอ้พี่สิทธิ์กับพี่อะไรนะครับ
พี่ก๊อฟค่ะ
พี่ก๊อฟเป็นคนที่วังน้ำเย็นเปล่า
ค่ะ เดิมทีก็เป็นคนคลองหาดค่ะ
คลองห่าน
คลองหาดเข้าไปทางตรงนี้ค่ะตลาด
ติดกัมพูชา
ก็
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงมาอยู่วังน้ำเย็นกันนะครับ
ใช่ใช่ มาอยู่วังน้ำเย็นก็คือ
ดูมันเป็นเมืองที่ก็ไม่ได้จะ
ใช่ มันเป็นเมืองแบบว่า
พลุกพล่านนะ
มัน
คนผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะสมัยก่อนนี้มันบูมเพราะมีคาสิโนไงคะเดี๋ยวนี้ไม่มี
เยอะ ขาย
ที่ไหน
คาสิโนเขาดินไงคะ
เมื่อก่อนมีคาสิโน
ที่อำเภอเขาดินใช่มีคาสิโนเริ่มแรกก่อนที่จะมีที่อรัญนะคะ
เมื่อหลายสิบปีก่อนแล้ว10 ไป
แต่ก่อนนี้พี่ก็ทำงาน อย่างนั้นแหละค่ะแล้ว
อยู่ในคาสิโน
ใช่แล้วก็ค่อยออกมาขาแถวใช่ค่ะ
จริงเหรอ ทำอะไรครับ
ทำมา20-30 ปีนะคะ
อาชีพคือ
อาชีพคือ
แจกไพ่
พนักงาน
จริงเหรอ
ใช่อะ dealer ค่ะ
แล้วไปทำอาชีพนี้ได้ไงตอนนั้น
ใจง่ายๆตอนนั้นตอนเป็นเด็กอะค่ะอายุ 18พอดีแฟนติดทหารต้องหางานทำ
<laughs>
โอ้พี่เป็นแฟนกันตั้งแต่ก่อน18แล้วเหรอ
14 อะ
ครับ
โอ้ รักเดียวใจเดียวกันมาตลอดโอ้โหแล้วไงต่อ
เราก็เลยบอกแฟนแฟนบอกว่าให้ไปทำเพราะว่าเขาติดทหารก็ไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกันนะครับ
แต่เขาไปทีหลัง
ไปที่
อ๋อ
อยู่จนเบื่อแล้วก็เลยมาขายของนี่แหละค่ะ
<laughs> เหมือนจะโดนแบบว่าเขาใช้มากอย่างงู้นนี่ทำไม่ถูกใจ
เริ่ม อยู่วงการนี้โดนด่ามั่งอะไรบ้างไง
อ่ามันก็
เขาด่าอะไรอ่ะ
เอ้าคนเล่นเวลาคนเล่นเสียเขาก็ด่านะคะ
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าด่า
เราถ้าเราครับ
ใช่
ดูแลเขาไม่ดีเจ้านายก็ด่า
ก็คือแบบต้องดูแลต้อง
มันมีสองอย่างนะ
มัน เงินดีก็จริงค่ะแต่มันสุดยอดจริง
อันนั้นคืออดีต
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตแบบนั้นกับชีวิตแบบนี้อันไหน
แบบนี้สบายใจกว่า
<laughs>
รวยกว่าด้วย
ไม่เชิงรวยนะคะไม่รวยนะคะขายของนี่ไม่รวยนะคะแต่ว่ามันเหมือนก็พอได้ค่ะพอให้ครอบครัวมีความสุขนี้ได้กินได้เที่ยว
ไม่รวยได้ไง แต่ร้านพี่นี่คนไม่ขาดสายเลยนะ
ใช่คนเยอะ
เออคนเยอะมาก คือ
ขายไม่ราคาไม่สูงนะ
โอ้แล้วพี่จะเหลือกำไรกันเลย
เหลือนะคะก็เกือบครึ่งนะคะ
อ๋อยังเหลืออยู่
ได้อยู่
ก็ยังเหลือครับ
ค่ะแต่ถ้าเรารับเขามาเนี่ย
มันจะไม่เหลือ
เราจะไม่เหลือ
อ๋อถ้าเราเป็นแฟรนไชส์
อันนี้เรา
ใช่เราจะไม่เหลือ
ครับอันนี้เราทำเองกันเอง
ถามนิดนึงทุกวันนี้ความสุขของพี่ก๊อฟคืออะไรครับ
ได้อยู่บ้านได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับลูก ได้อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ไงคะเพราะว่าลูกนี่เรียนจบวิศวะพาณิชย์นาวีนานาชาติใช่ไหมคะเขาไปทำงานอิตาเลียน
โอ้โห บนเรือ
ใช่เป็นนายช่างผู้หญิงนะคะแล้วเขาก็ไปได้แฟนเป็นนายช่างเหมือนกันก็เลยชวนให้เขากลับมาอยู่บ้านบอกกลับมาอยู่บ้านเถอะแม่คิดถึงเพราะว่าลูกไม่
ครับ
ส่งลูกเรียนโดยที่ไม่ได้กู้อะค่ะ ใช่
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรกัน
ไม่มีหนี้สิน ก็ขายสเต็กลุงสิทธิ์ไงค่ะ
อ๋อ
มีสาขาสองอ่ยู่
ลูกพี สาขา2อยู่สระแก้วเพราะว่ามันน่าจะเหลือเยอะกว่าไปทำงาน
สระแก้ว
<laughs> เพราะว่าไปทำงานไม่เคยเหลือเลยค่ะ2 คนใช่
ความทุกข์ของพี่ก๊อฟทุกวันนี้คืออะไรครับ
ไม่ทุกข์นะคะเพราะว่าพี่ก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นหรือเปล่า ไปเหอะไปเที่ยวก็ไปเหอะ ร้านเนี่ยขายดีก็จริงนะคะแต่ปิดบ่อยเพราะว่าชอบเที่ยว
สุขนิยม
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะพาลูกไปนครนายก
วางแผนเที่ยวตลอด
ใช่ค่ะเขาถามว่าทำไม รวยเหรอไม่ได้รวยนะคะ แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ตื่นก็ได้
แล้วพี่สิทธิ์ล่ะครับความสุขของพี่สิทธิ์ทุกวันนี้คืออะไรครับ
ก็ได้อยู่บ้านอยู่กับแฟนนะครับ <chuckles>
ไม่เบื่อแล้วอยู่มาตั้งแต่14
ไม่เบื่อครับ <chuckles>
<laughs>
ความทุกข์ล่ะครับมีไหม
ก็มีบ้างนะครับเรื่องสุขภาพพวกปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะทำไงครับก็ต้องอยู่มันให้ได้ครับ <chuckles>
โอเคพี่สิทธิ์
ครับ
แล้วก็พี่ก๊อฟไม่กลัวแล้วยินดีได้รู้จักนะครับ
เลิกเรียนนะคะขอบคุณค่ะยินดีค่
ขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบ
ะ
ครับ
คุณครับ
เฮ้ยรอด้วยดิ ไปไหน ซื้อน้ำ ตัวใหญ่กินอะไรนะ โกโก้ตัวกลางกินอะไรนะ โกโก้ตัวเล็กอะ เป๊ปซี่ โกโก้2เป๊ปซี่1โอวัลตินเย็น1ครับ นะใส่ชุดเหมือนไปตีกอล์ฟมาเลยเนี่ยหมวก กินน้ำไหมมานี่มาเลี้ยงเอาอะไรครับ
ชาไทย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมอกครับ
หมอกแก้วละ10ใช่ไหมจ๊ะ ไปได้เลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูครับ
บู กินน้ำอะไรบู
เผือกครับ
เผือกด่าพี่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ด่าครับ
ฮะ
ไม่ได้ด่าครับ
ก็พี่ถามว่ากินน้ำอะไร
เผือกครับ
อ่ะ
ผมไม่ได้ด่าครับ
<laughs> ไอ้นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย
อันนี้ของน้องครับ
อ๋อ
1 2 3
มาจากไหนกันครับ
หนูอยู่ชลบุรีแต่ว่าแฟนเป็นคนที่นี่
แล้วเราเป็นคนที่ไหนครับ
ชลบุรีเหมือนกันครับ
ชลบุรีออกมาเที่ยวนี่คนนี้ วังน้ำเย็น
ผมคนวังสมบูรณ์นี่เลยครับ
อ่ะงั้นคุณพาเที่ยวหน่อยดิ
โอ้โหผมต้องมันไกลใช่ไหม
ใช่ผมก็ไม่เคยมาสวัสดีครับคุณชื่ออะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อแฮกครับพี่
แฮกไม่ได้กลับมานานแค่ไหนเนี่ย
3-4 ปีแล้วพี่ไปอยู่สมุทรปราการครับ
อ้าวเพื่อนบอกอยู่ชลบุรี
อันนี้แฟนครับ
แฟนอยู่ชลบุรี
ใช่ครับ
แต่คุณ
พอดีแฟนมาหา
แฟนมาหาก็เลยพามาเที่ยวหน่อย
ใช่ครับ
ว่าบ้านเรามีอะไร
ใช่
โหสวยมาก
ใช่ใช่
นี่เขื่อนพระสะทึง
ใช่ครับเขื่อนพระสะทึง
และแฮกไปทำอะไรอยู่สมุทรปราการครับ
เป็นนักร้องอยู่ครับ
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงครับ
แล้ว
คิดถึงก็เลยกลับมานี่แหละ
เวลากลับมาบ้านทำอะไร
ถ้าตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านก็ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านพี่ก็เลยมาร้องที่บ้านครับงานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าไปงานอะไร
ถามคำถามหนึ่งได้ไหม ปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นไงบ้าง
หมายถึงอะไรพี่
ชีวิตอะ
ก็โอเคดีครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายชีวิตแบบไปเรื่อยๆยังไม่มีจุดหมายแน่นอน
แล้วอยากได้อะไรในปี 2567 บ้าง
ถ้าเป็น สิ่งของ มันไม่ค่อยอยากได้พี่ส่วนใหญ่จะขอเป็น หน้าที่การงานกับความรักมากกว่า
ความรักขอทำไมก็มีแฟนอยู่
ใช่ก็เพิ่งได้ครับ
อ๋อ
ใช่เพิ่งได้
ฉลองปี 2567
ใช่ครับ ใช่
ทุกวันนี้ความสุขของแฮกคืออะไร
น่าจะเป็นการทำงานครับเราชอบให้ความสุขกับคนอื่นเขาเราให้เขาแล้วเหมือนเราได้คืน
จริงป่ะ
ประมาณนี้พี่
ความทุกข์นะครับ
ความทุกข์ก็เนี่ยแหละครับพี่ เราเลิกเนื่องจากว่าเราเป็น
นักดนตรีนักร้อง
นักดนตรี ถ้าเราทำให้แขกมีอารมณ์หรือว่าสุขความมีความสุขกับเราไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็จะเครียดตรงนั้นด้วยใช่ไม่ใช่ว่า เราทำร้องไปเฉยๆคือเรามีหน้าที่ทำให้เขามีความสุขแค่นั้นเอง ประมาณนั้นพี่
พี่ชื่อพี่เปิร์นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ หมดเวลาของยินดีที่ได้รู้จักในสัปดาห์นี้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกความสุขความทุกข์ที่แบ่งปันให้เราทราบนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของยินดีที่ได้รู้จักได้ครับผ่านทาง Facebook ของยินดีที่ได้รู้จักไทย PBS หรือติดตามคลิปสั้นๆของเราได้ทั้ง TikTok และ Instagram ของยินดี _ThaiPBS นะครับและหากอยากจะชมเวอร์ชันที่จุใจกว่าที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของวิภาบนโทรศัพท์มือถือนะครับหรือ www.vipa.me ครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและก็สามารถก้าวข้ามผ่านทุกความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีนี้ไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Have a nice day ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โรจน์น้องการ์ฟิลด์น้องบีมน้องไมค์พี่สิทธิ์พี่ก๊อฟ พี่แฮก และอีกหลายๆคนยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนครับ